Hi, my name's Phil. I'm from England.
ชื่อแพรค่ะ
<laughs> And today we've been out shooting
อ่า
<laughs> with Finale Films, and it's been brilliant.
ค่ะก็อย่างที่เจ้าบ่าวบอกนะคะก็วันนี้ได้ออกมาถ่ายทำนอกสถานที่ที่บางแสนค่ะก็สนุกมากชุดสวยมากแล้วก็ ช่างภาพแล้วก็ผู้ช่วยก็ทำให้บรรยากาศแบบ relax นะคะแล้วก็ช่างแต่งหน้าทำผมก็อย่างที่เห็น เปลี่ยนเจ้าสาวให้สวยได้ <laughs> แล้วก็ ผู้ดูแลชุดก็ แก้กันตรงนี้เลยนะคะก็เป็นการทำงานที่เรียกว่า professional มากค่ะ ก็ฟิลก็สนุกมากด้วยก็ตอนนี้ได้เรียนรู้ภาษาไทยจากช่างภาพผู้ช่วยผู้แต่งตัวทุกๆคนเลยตอนนี้ก็พูดภาษาไทยได้นิดหน่อยYou wanna try speak in Thai anything? สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ครับ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ฟิลชอบไหมคะ
ฟิลชอบมากครับ
ไอ แพรสวยไหม
<laughs> สวยมาก
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ๆขอบคุณมากครับ
บาย